สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผม ช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับผมเนี่ย ค่าจัดส่งก็อยู่ที่50 บาทนะครับเหมา F กี่ต้นก็ได้นะครับ มีทั้งบริการปลายทางนะครับผมนะฮะ ครับที่เห็นอยู่นี้คือไม้เมล็ดนะครับ ยังไม่มีจำนวนนะครับผมนะครับ มีแต่หน่อนะครับผมนะฮะ คือคู่นี้นะครับ ผมแบ่งขายสิทธิ์ให้นะครับคือ ไม้เมล็ดนะครับ ไม้ลงหัว ไม้ต้นนี้คู่นี้ผมดูแลมา ปีฝ่าแล้วนะครับ ผมปีกว่าแล้วครับ เกือบ2 ปีแล้วนะครับ ก็ น่าจะทำจำนวนได้เลยนะครับ ยังไม่เคยได้รื้อดูหัวนะครับ2ต้นคู่นี้นะครับ หัวน่าจะใหญ่นะครับเขี้ยวน่าจะเพียบนะครับ คู่นี้ผมขายสิทธิ์ให้นะครับ คือ2ต้นนะครับ2ต้นนะฮะ ดูนะฮะ2ต้นนะครับดูเขาเรียกดูหลอดนะฮะมีอยู่2หลอดนะครับ แบ่งอยู่800 บาทนะครับ ผม800 บาท หรือถ้าเกิดใครไม่ไหวก็มีหน่อนะครับ เคยแยกหน่อไว้นะฮะ ดูนะครับ แยกหน่อเขาไว้นะครับ หลอดใหม่มาก็สวยสดงดงามครับผม ใบเบี้ยของหน่ออาจจะมีตำหนินิดนึงนะครับนะฮะ ครับแบ่งอยู่150 บาทนะครับ ผมหน่อนี้นะอยู่ในกระถาง4นะครับ ต่อมาก็เป็นใบหอกนะครับ ใบหอก กระถางนี้นะครับ เป็นไม้ด่างกัดสีนะครับ ด่างดำแดงนะครับ ผสมกับเขียวนะฮะ เป็นลูกของมณีล้อมเพชรนะครับ ผมแบ่งอยู่80 บาทนะครับ ผมไม้สร้างหัวใหญ่เลยนะครับ ไม้ข้ามปีเลยนะครับ กระถางนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น ลูกของเกาะเกร็ดนะครับ กับ มณีมรกตนะครับ ผมนะฮะ ครับกระถางนี้นะครับ หรือที่เขาเรียกไอ้เกาะเกร็ดหน้าม่วงกันนะครับ ครับกระถางนี้ผมแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับ ผม100 บาทนะครับ ไม้ก็ ฟอร์มใหญ่เลยนะครับ ผมนะฮะ ต่อมาก็ใบหอกหวานๆนะครับ ผมนี่ก็ไม้ข้ามปีนะครับ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับ ไม้หัวใหญ่เลยนะครับ ผมนะ ต่อมาก็เป็นเพชรราชาพร้อมหน่อนะครับ ผมเพชรราชาพร้อมหน่อแบ่งอยู่80 บาทนะครับ ผมเพชรราชานะครับ ไม้แลด่างเหลืองนะฮะ สีเลิกงาม สีเลิกงามครับผมนะฮะไม้ ด่างสวยเหลือเกินนะครับ แบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับ ผม70 บาทนะฮะ ซับลุ่งโลด100 บาทฟอร์มกอนะครับ ผมมีหน่ออยู่2หน่อใหญ่ๆนะครับนะฮะซับลุ่งโลด เทวา อภิรักษ์นะครับ ผมเทวาอภิรักษ์ แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับ ผม อันนี้ก็ไม้เมล็ดครับผม ไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ด ชุดนี้เป็นไม้เมล็ดที่ว่ารุ่นเดียวกันนะฮะ ไม้หัวใหญ่เลยนะครับจะเป็นไม้ด่างเหลือง ต้นนี้จะคล้ายๆกับมณี อัศนีนาคสุวรรณนะครับผมจะด่างตะเภาเดียวกันนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ผมแบ่งอยู่200 บาทนะเป็นไม้เมล็ดที่ยังไม่มีจำนวนนะฮะในท้องตลาดนะครับ ต่อมาก็ไม้เมล็ดลูกของดารานพรัตน์นะครับผม250 บาทนะครับกระถาง5 ครึ่งนะครับ ครับนี่ก็ลูกเกาะเกร็ดนะครับผมลูกของเกาะเกร็ดนะครับนะฮะ เป็นไม้ด่างเหลืองนะครับเป็นไม้ด่างเหลืองนะครับ ด่างเหลืองแล้วก็ด่างขาวครีมนะครับผมนะ ครับกระถางนี้แบ่ง100 บาทนะครับผม ต่อมาก็เป็นใบหอกกระถางนี้นะครับ นะหัวใหญ่ครับผมไม้ข้ามปีเลยนะครับนะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทไม้หัวใหญ่นะครับผมกระถางนี้อยู่กับผมมานานแล้ว ต่อมา ส่วนใหญ่ใบหอกผมไม่ค่อยได้ขายนะครับผมนะครับ อ่ะอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมหัวใหญ่ๆนะครับผมนะ ครับจากกระถาง8ลงโหลดให้นะครับผมเพราะว่าจะได้แบ่งต่างคนต่าง แบ่งเบาไอ้ค่าใช้จ่ายกันนะครับผมนะครับ คือจะติดป้ายหน่อยนะครับผมนะฮะ จมูกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม้หัวใหญ่เลยนะครับ กระถางนี้นะฮะแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม เป็นไม้เมล็ดนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับ ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อพูนนะครับหลวงพ่อพูน แบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาทหลวงพ่อพูนนะครับ ครับไม้เมล็ด100 บาทนะฮะเลือกฟอร์มมานะครับ พันธุ์เดียวกันนะครับเป็นไม้เมล็ดนะฮะ เนี่ยครับจะเป็นเหมือนหางไก่นะครับผม นะฮะแล้วก็จะมีป้ายเข้าแซมผสมนะครับอย่างใบนี้นะครับ นะฮะ คือฤดูนี้จะเป็นฤดูที่ป้ายไม่ค่อยจัดนะครับผมนะฮะไม้อยู่กับผมมาร่วม2 ปีแล้วนะไม้ตระกูลนี้นะครับผมแบ่งให้กระถางละ100 บาทนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผม อ่ะอันนี้หลวงพ่อพูนนะครับ2ต้นคู่ใหญ่ๆนะครับหลวงพ่อพูนมีทั้งแบบเป็นแบบไผ่เนาะครับผม อันนี้จะเป็นแบบพันใบสั้นหน่อยนะครับ อันนี้70 บาทนะครับอันนี้2ต้นคู่ขออยู่ที่100 บาทนะครับผมนะฮะหลวงพ่อพูนนะครับ เป็นไม้ อ่ะ อันนี้ก็หลวงพ่อพูนนะครับนะฮะ70 บาทนะครับผม70 บาทนะครับต้นเดียวครับ อันนี้เป็นไม้ด่างนะครับผมไม้ด่างนะฮะใบป้อมๆนะครับผมไม้ด่างกระถางนี้นะครับ แบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผม80 บาทนะครับ80 บาท กึ่งใบหอกนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้พันธุ์ดำๆดุๆนะครับผมนะครับอันนี้2ต้นคู่ครับงานหัว นะครับ งานหัวแบ่ง80 บาทนะครับผมตกต้นละ อันนี้ติดป้ายหน่อยๆนะต้นนี้นะครับเอาไปแยกเอานะครับผม ดูนะฮะต้นนี้ก็มีเปิดสะโพกนะฮะ2ต้นคู่นะครับ80 บาทนะครับผม80 บาทนะครับผม มีลวดลายด้วยนะครับและมีผสมป้ายนะครับตระกูลพันธุ์ดำๆดุๆนะครับผมคล้ายๆกับเสือดำนะฮะแต่เป็นไม้เมล็ดนะครับผม เป็นไม้เมล็ดนะฮะก็แบ่งอยู่ที่80 บาทนะฮะ2ต้นคู่ กระถางนี้เป็นเล็บมังกรนะครับผมเล็บมังกรแบ่ง40 บาทนะครับผม40 บาท ใบหอกด่างหวานๆนะครับนะใบหอกด่างหวานๆนะเป็นคู่ฝักของหนุมาน ตัว9นะครับผมเป็นคู่ฝักกันนะครับแต่เธอยังไม่มีชื่อนะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาทนะฮะ นี่ก็เล็บมังกรนะครับผมเล็บมังกร แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับกระถางนี้ขอ60 บาทนะครับ2ต้นคู่นะครับ เล็บมังกรนะครับผมเม็ดสวยนะครับผมนะฮะเม็ดจะคล้ายๆกับเพชรสุวรรณโชตินะครับผมนะฮะ2ต้นคู่นะครับแบ่ง60 บาทนะครับผม ลูกของมณีล้อมเพชรใบหอกนะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผม40 บาท นะฮะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ แบ่งอยู่40 บาทนะครับผม40 บาท ไม้ของเฮียชัยนะครับผมไม้ของเฮียชัย นะฮะ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมกระถางนี้แบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาทไม้หัวใหญ่นะครับแล้วก็ทรงไม่สูงด้วยนะครับ ไม้ใบหอกด่างเหลืองนะครับผม ตัวนี้ตอนเด็กๆมีหน้าแข้งนะครับผมนะฮะใบหอกด่างเหลืองกระดูกสวยๆนะครับผม นะครับแบ่งอยู่ที่ เอาไป60 บาทนะครับผม60 บาทนะครับ ไม้ด่างเหลืองนะครับผมตัวนี้ก็มีหน้าแข้งนะครับแต่หน้าแข้งหลุดนะครับผมนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่50 บาทนะครับผม50 บาทนะฮะมีเม็ดสีนะครับผมนะครับเป็นใบออกใบไทยใบหอกนะครับ ต่อมาก็เป็น เพชร เมืองนนท์นะครับผมเพชรเมืองนนท์แยกหน่อนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผม40 บาทหน่อเพชรเมืองนนท์นะครับ สาวนครชัยศรีนะครับ40 บาทนะครับผมสาวนครชัยศรีนะฮะอยู่ในกระถาง4นะกำลังเอาไปขึ้นกระถาง6ได้เลยนะครับ ธาตุบางแก้วนะครับนี่ขึ้น8ได้แล้วครับธาตุบางแก้วนะครับ ต้นใหญ่ๆโตๆนะครับผมเม็ดสวยๆนะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผมธาตุบางแก้ว มีแบ่ง2กระถางนะฮะตู้นี้นะครับผมก็มีจำนวนอยู่นะครับ แบ่ง40 บาทนะครับธาตุบางแก้วหน้าม่วงนะครับ ต่อมาก็เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ด่างกระถางนี้นะครับขายอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทไม้ด่างนะครับผม เป็นไม้เมล็ดนะลูกค้า เป็นลูกไม้ครับผมนะครับ150 บาทนะครับผม <coughs> กระถางนี้เป็นแยกหน่อนะครับกระเบนทองนะครับกระเบนทองแบ่ง90 บาทนะครับผม อันนี้เป็นฉัตรธินกรนะครับผมฉัตรธินกรกับอะไรนะเป็นลูกไม้นะ ครับลูกไม้ลายผีเสื้อแบบนี้นะครับผมนะครับ มี2ต้นคู่นะครับแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับผม ฉัตรธินกรก็ด่างนะครับนะฮะฉัตรธินกรด่างนะครับ อันนี้อะไรนะลืมตลอดลืมทุกคิด ฮะ ขุมทองนะครับขุมทองเอาไป80 บาทนะครับกระถางนี้นะครับ100 บาทไม่ไปนะครับ พ่อค้าเหมือนถอด ลูกไม้ใบกลมนะครับผมนะฮะลูกไม้ใบกลมกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทลูกไม้ใบกลมด่างนะครับ แม่อุ้มฝักเป็นเพชรบูรณ์นะกระถางนี้นะครับผมนะครับ มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรกระถางนี้แบ่งอยู่ที่70 บาทนะฮะน้องอยู่ในกระถาง5 ครึ่งนะครับ ไม้ด่างกระถางนี้นะครับผมนะครับไม้ด่างกระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่โหใหญ่โตเนาะ150 บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับ ต่อมาก็ลูกไม้อันนี้อีกหนึ่งหน้านะครับลูกไม้150 บาทนะครับผม มณีเมขลามณีเมขลา150 บาทนะครับ ใบไผ่นะครับใบไผ่ด่างนะครับใบไผ่ด่างไผ่ที่มีสะโพกนะครับผมนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทไผ่นี่หายากนะครับ เจ้าหญิงเกตนรินนะครับผมเจ้าหญิงเกตนรินแบ่ง150 บาทนะครับผม150 บาทเจ้าหญิงเกตนรินนะครับไม่ใช่เจ้าชายรัตติกาลนะครับ อ่ะเจ้าหญิงเกตนรินนะครับต้นนี้ผมตัดดอกไปนะลูกค้าผมรับประกันว่าหัวใหญ่นะครับผมนะฮะ150 บาทนะครับผมนะฮะ <coughs> ชมพูพานคลองเมืองนะครับผมชมพูพานคลองเมืองอันนี้2ต้นคู่เลยนะครับใบเหลือน้อยนะ ครับ2ต้นคู่นะครับแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผม80 บาทชมพูพานคลองเมืองนะครับ อ่ะอันนี้ชมพูพานคลองเมืองอันนี้ต้นเดียวนะครับผมแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับผม50 บาท ใบหอกด่างกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมใบหอกด่างกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ ด่างดำแดงนะครับผมด่างดำแดงนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่60 บาทเท่านั้นนะครับผมงานหัวครับผม60 บาท ต่อมาเป็นหงเพลิงนะครับหงเพลิงแบ่ง150 บาท เธอมีหน่อนะครับผมมีหน่อหนึ่งหน่อนะครับกระถางนี้นะครับหงเพลิงนะครับผมแบ่ง150 บาทนะครับผม ไก่พระนเรศวรนะครับ80 บาทนะครับผม ไก่พระนเรศวร80 บาทนะครับผม ต่อมาก็เป็นหงเพลิงนะครับ หงเพลิงแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผมนะครับ100 บาท มีอยู่ ราคา100มีอยู่4ต้นนะครับผมราคา100 บาทนะครับผมหงเพลิงนะครับนะกัดสีแล้วนะครับผมนะกัดสียากนะครับแต่กัดสีแล้วนะครับ100 บาทนะครับกระถาง6นะครับ แฮปปี้เนตนะครับแฮปปี้เนต แบ่งอยู่350 บาทนะครับเป็นหน่อนะครับแฮปปี้เนตแบ่ง350 บาทนะครับผมกระถางนี้หลอดใหม่มาแล้วนะครับผมนะฮะแบ่ง250 บาทแฮปปี้เนตนะครับผม ดารุมะนะครับผมดารุมะแบ่งอยู่ที่200 บาทตัวนี้ติดแผงนะครับผมนะติดแผง กระถางนี้ก็200 บาทนะครับตัวนี้ น่าสวยมากเลยนะครับผม ดารุมะ200 บาทนะครับไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับแบ่ง100 บาทนะครับผม ไม้เมล็ดด่างกระถางนี้นะครับไม้ เป็นลูกไม้ครับผม ใบทิ้งแหละสร้างหัวนะใบทิ้งนะครับแบ่งอยู่ที่ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทกระถาง6ครับ ส่วนกระถางนี้นะครับผมส่วนกระถางนี้แบ่ง150 บาทเหมือนกันนะครับผม นะครับ หน้าอย่างก็ฮันเตอร์มูนแล้วครับผมนะครับแต่ของผมเป็นลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะครับแบ่ง150 บาทนะครับผมกระถางนี้ ไม้ด่างม่วงนะครับผมไม้ด่างม่วงกระถางนี้ขออยู่ที่200นะครับผม200 บาทนะครับมีต้นเดียวนะครับ นะฮะเป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับผมลูกค้าเป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับผมนะฮะกระถางนี้หน้าสวยมากเลยนะครับผม200 บาทนะครับผม200 บาทนะครับ กระถางนี้เป็น อะไรนะ ถ้วยฟูนะครับถ้วยฟูวันนี้ให้150 บาทนะครับ กระถางนี้เป็นด่างต้องมนนะครับด่างต้องมนวันนี้เหลือต้นเดียวนะครับแบ่งให้อยู่ที่100 บาทเลยนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ทองอัตชาตินะครับผมนะครับทองอัตชาติ150 บาทนะครับผมทองอัตชาติไม้ rare item นะครับ เทพการเวลานะครับผมแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผม80 บาทนะครับ หอคำหลวงหอคำหลวง แบ่งให้60 บาทนะครับผม60 บาทนะครับผมนะฮะ ซันชาย50 บาทนะครับผมซันชาย ไม้ลูกไม้ด่างนะครับลูกไม้ด่างกระถางนี้สวยมากเลยนะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับ ด่างลายสวยมากเลยลูกค้านะฮะ ด่างเสถียรซะด้วยนะฮะขึ้นเป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู G2 นะครับผมนะฮะทองนพเก้า G2 250 บาทนะครับผม250 บาทนะครับ มิ่งมงคลเหลือต้นเดียวนะครับผมนะครับ100 บาทเป็นตัวป้ายนะครับผม ยังไงฮะคุณพระช่วย ด่างม่วงไงนะฮะ เทพศิรินนะครับผม150 บาทนะครับผม เทพศิริน150 บาทนะครับนะมีมาแบ่ง2ต้นนะครับเหลือ2ต้นนะครับเทพศิรินนะครับ150 บาทฟอร์มใหญ่ๆโตๆนะครับ ไม้ ลูกไม้นะครับผมลูกไม้ด่างกระถางนี้ขออยู่ที่150 บาทนะครับผม คือยังไม่มีชื่อนะฮะแต่เป็นมีจำนวนก็เลย ต้องเรียกลูกไม้กันนะฮะ หอคำหลวงนะครับ100 บาทนะครับหอคำหลวง100 บาท กระถางนี้นะครับไปผ่าได้เลยนะลูกค้าเห็นว่า2ใบแต่ผ่าได้เลยนะครับหัวเหรียญ10นะฮะกระถางนี้คือกิตสนมนตานะครับผมนะครับหลอดใหม่เหลืองทองเลยนะครับ แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมแม่พันธุ์นะครับถึงจะตัวเตี้ยนะครับ ลูกไม้ด่างกระถางนี้นะครับลูกไม้ด่างกระถางนี้นะเป็นหน่อนะครับผม หน้าทวายไลท์เลยนะครับครับกระถางนี้นะครับ แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมนะฮะ ลูกไม้กระถางนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมลูกไม้สวยนะครับผมนะฮะด่างเหลืองทองสวยๆนะครับลูกไม้ ใบหอก150 บาทนะครับผมใบหอก150 บาท หลอดใหม่จึ้งลึ่งเลยนะครับผมนะฮะ ลูกไม้นะครับผมลูกไม้ใบหอกนะครับลูกไม้ใบหอก100 บาทนะครับผม100 บาท2ต้นนะครับอย่างก้ามังกร10 ทิศเลยนะครับแต่ยังไม่มีชื่อนะครับผมนะฮะลูกไม้นะครับผมลูกไม้ คือเขาจะด่าง3-4 สีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพาสเทลนะครับผมนะฮะ หรือใครไม่ไหว100นะครับผมมีกระถาง4ให้นะครับ อันนี้เป็นปิ่นสายลุงนะครับหัวใหญ่นะต้นนี้นะครับ100 บาทนะครับผมปิ่นสายลุงนะครับผม เนี่ยครับ เป็นใบไผ่นะครับใบไผ่นะฮะแล้วหัวใหญ่กระถางนี้ใครยังไม่มีพันธุ์นี้บ้างนะครับผม มีหูใต้ใบนะครับผม มีหูใต้ใบนะครับขออยู่ที่80 บาทอันนี้หัวใหญ่นะครับผมนะฮะ ผมเอาขึ้นจากแปลงผมรู้ว่าหัวใหญ่ นะฮะ กระถางนี้เป็นพานทะเลนะครับผมแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับพานทะเล ลูกไม้ด่างกระถางนี้นะครับลูกไม้ด่างกระถางนี้ต้นนี้เป็นหน่อด้วยนะครับผม แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาท <coughs> ลูกไม้ด่างกระถางนี้นะครับนะเป็นหน่อนะครับผมแบ่งไม้ลงหัวแล้วนะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม โชคล่ำซำพาเทลนะครับ แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม โชคล่ำซำพาเทลนะครับผมนะฮะ150 บาทนะครับผม <coughs> นี่ก็อีกต้นนะ150 บาทหลอดใหม่สวยจังเลย เหลืองแป๊ดแรดเลยนะครับ <coughs> ลูกไม้ด่างกระถางนี้และกระถาง4นะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับผม ด่างสวยดีจัง ต่อมาก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมชอบลืมชื่อกระถาง ทองตะนาวสีนะครับผม120 บาทนะครับผม120 บาทป้ายส้มเลยนะ โชคลำซำพาเทลกระถางนี้สวยจังเลยนะครับ150 บาทนะครับผมกระถางละ150 บาท ศิลาหน้าม่วงนะครับผมศิลาหน้าม่วงกระถาง4นะครับเป็นหน่อนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผม ดารานะครับผมตัวนี้เป็นดาราจักรพรรดินะครับผมอยู่ในกระถาง4นะครับแบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับผม เพชรแสงมณีนะครับผม150 บาทนะครับผม หอคำหลวงนะครับ60 บาท ไม้ใบหอกกระถางนี้นะครับหอกหองเฮชัยนะครับแบ่ง50 บาทเนี่ยครับผมนะฮะ กระถาง4นะครับกระถาง4ยังไม่มีชื่อนะครับ นะ ใบหอกนะครับ ผมอยากให้ดูว่าเขาด่าง สวยจริงๆนะครับ ครีมไข่นะ กระถางละ80 บาทนะครับผมนะฮะกระถาง4นะครับผมเดี๋ยวไว้ตู้นี้ก่อน โอ้โห มัน แหน คุณลูกค้าชอบแหนไหมครับผมไม่ชอบแหนเลยนะครับ ผมจะเอาตะอะไรนะกระชอนอ่ะ ช้อนออกอ่ะกระถางนี้คือ เทวา อภิรักษ์นะครับผมอยู่ในกระถาง4นะครับ แบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผมเทวาอภิรักษ์ มิโดรินะครับผมมิโดริ50 บาทนะครับมิโดริ แหมจะขายปีศาจแดงลูกตาลก็ โชคล่ำซำพาเทลกระถาง4นะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่120 บาทนะครับผม โชคล่ำซำพาเทลนะครับแบ่ง120 บาทกระถาง4นะครับ ไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดกระถางนี้แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับ ไม้เมล็ดนะครับยังไม่มีจำนวนเนาะครับผมกระถางนี้ก็100 บาทนะครับผม เทวาสุวรรณเมื่อกี้เทวาสุอภิรักษ์อันนี้เทวาสุวรรณนะครับ แบ่งอยู่50 บาทนะครับผมเทวาสุวรรณ50 บาท กระถางนี้คือพระนางมณีวาสนานะครับผมนะครับแบ่ง50 บาทนะครับ พระนางมณีวาสนานะครับแบ่ง50 บาทน้องอยู่ในกระถาง4นะครับ อันนี้อะไรนะมณีนารา มณีนารา70 บาทนะครับกระถาง5นะครับมณีนารา นะมณีนารา70 บาทนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นภูเขาไฟฟูจินะครับผมนะฮะแบ่ง70 บาทนะครับผม ลูกไม้ด่างนะครับผมเป็นไม้เมล็ดเป็นไม้เมล็ดลูกค้ายังไม่มีจำนวนนะ ด่างแบบนี้นะครับกระถางนี้ผมให้อยู่ที่150 บาทนะครับผม นี่ก็ไม้ด่างใบกลมนะครับ150 บาทนะฮะไม้ด่างใบกลมนะครับ150 บาท เป็นไม้เมล็ดอยู่นะลูกค้านี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดด่างกระถางนี้นะครับแคปมานะครับคุณลุงคุณป้านะครับอันนี้แม่อุ้มฝักเป็นเพชรบูรณ์นะครับผมนะไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาท ไม้เมล็ดด่างนะครับ150 บาทส่วนกระถางนี้ปะปนมานะครับนี่คือเจ้าขุนนะครับผมแบ่ง70 บาทนะครับผมเจ้าขุนไม้กระถางนี้หัวใหญ่เลยนะครับผม แบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับ <coughs> ไม้เมล็ดด่างกระถางนี้150 บาทนะครับไม้เมล็ดด่างกระถางนี้เป็นไม้ใบกลมนะครับ150 บาทนะครับใครจะเอาไปต่อนะครับกระถางละ150 บาทนะครับ อ่ะเป็นแม่พันธุ์นะครับผม นะ กระถางนี้เป็นฮันเตอร์มูนนะครับฮันเตอร์มูนนะครับ อยู่ในกระถาง8นะครับกระถาง4ก็400-500แล้วนะลูกค้าอันนี้น้องอยู่ในกระถาง8นะครับผมฮันเตอร์มูนนะครับนะ ด่างเสถียรมากนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่950 บาทนะครับผมฮันเตอร์มูนนะครับน่าจะผ่าได้แล้วนะลูกค้าฮันเตอร์มูนนะครับผมนะฮะ ผมก็ ซื้อมาผ่าแหละลูกค้า แต่ผมอยากให้ อีกสักเดือนนึง แต่ลูกค้าก็เอาไปฟอร์มผ่าได้นะครับผม อ่ะ มาทางนี้นะครับผมนะครับ ส่วนกระถางนี้นะครับ เป็น ลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะครับลูกไม้กระถางนี้นะอยู่ในกระถาง8นะครับผมนะฮะ แบ่งอยู่ที่600 บาทนะครับผม600 บาทยังไม่มีชื่อนะครับผม ลูกไม้กระถางนี้นะครับสวยๆนะครับ600 บาทนะครับผมนะฮะ ส่วนกระถางนี้ เดี๋ยวผมจะแบ่งแม่นะครับผมนะแม่พันธุ์ มันชนกล้องนะครับ ผมจะแบ่งลูกเขานะครับคือหน่อเขานะครับผมนะฮะ หน่อของต้นนี้นะครับผมกระถางนี้ผมแบ่งอยู่ที่300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับหน่อเป็นหน่อของต้นนี้แยกมา ได้2 เดือนกว่าแล้วนะครับโตเต็มวัยเลยโตพุ่งหน่อจะโตไวนะครับ ต่อมาเป็นไม้ด่างในนะครับผมไม้ขายสิทธิ์นะครับผมกระถางละ800นะครับผมกระถางละ800ยังไม่มีชื่อนะครับผมนะฮะ อันนี้800เท่ากันนะครับผมยกไปได้นะครับผม นะครับ กระถางละ800นะครับผมกระถางละ800ดูความด่างนะครับผมเป็นตัวที่ด่างในนะครับผมนะฮะขายสิทธิ์ให้นะครับผมกระถางละ800 บาทนะครับอันนี้ก็ขึ้นกระถาง8ได้แล้วนะ หลอดใหม่มาเปิดเหลืองทองเข้ามาด้วยนะครับผมนะครับ ยังไงก็ พิจารณาดูนะครับไม้ขายสิทธิ์กระถางละ800นะครับผมนะครับ ด่างเสถียรนะครับผมสวนข้างๆยังอยากได้เลยนะแต่ผมได้มาแค่2ต้นนะครับ ไม้นอกตู้นะครับผมไม้นอกตู้กระถางละ100 บาทนะครับผมเอาไปผ่าได้เลยนะลูกค้าดูหลอดใหม่นะครับผมนะครับตระกูลอสูรนะครับผม ต่อมากระถางนี้นะครับ เป็นลูกไม้นะครับผมเป็นลูกไม้นะฮะ ด่างแบบ ผม จริงๆอ่ะ ผมหาใน Google ไม่เจอเป็นไม้เก่าอ่ะ คือชื่อน้ำหมากนะครับผมนะฮะ แต่ครั้นี้แต่ก่อนผมเจอนะ 3-4 ปีที่แล้วตอนนี้ไม่ไปค้นใน Google น้ำหมากไม้เก่าโบราณ ไม่เจอ ก็เลยไม่สามารถยืนยันได้นะครับผมขายเป็นลูกไม้นะครับกระถางนี้นะครับ ด่างคือเขาจะด่างในนะฮะด่างนะครับเอาไปผ่าทำจำนวนได้เลยนะครับนะฮะกระถางนี้100 บาทนะครับผม นี่ก็ลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะฮะกระถางนี้ผมขออยู่ที่60 บาทนะครับผม60 บาทนะครับ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผม ฝาก2ต้นด้วยนะครับนะฮะกระถางละ800 บาทนะครับผมกระถางละ800 บาทนะครับโคตรสวยเลยนะครับผมครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับสวัสดีครับ